พี่คะแท็กซี่ว่างไหมคะว่างครับจะไปไหนล่ะครับอ๋อจะไปโรงพยาบาลคะ่ะไปส่งให้หน่อยนะคะได้ครับขึ้นรถได้เลยครับค่ะจะลงที่ไหนครับอ๋อไปส่งตามโลเคชั่นนะคะได้ครับถ้าถึงแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะคะครับผมถึงแล้วครับอ๋อคะ่ะค่ารถเท่าไหร่คะ60บาทครับขอบคุณนะคะครับผม พี่คะแท็กซี่ว่าไหมคะพี่ขาแท็กซี่ว่าไหมคะพี่ขาแท็กซี่ว่าไหมคะพี่ขาสุดาอกุยอไม่เย้าจาริวเลขอโครยาเดไเมนคลิวเลยขอโครยาเนาะแท็กซี่แท็กซี่ว่เนาะว่างไหมว่างอะารีไหมลาบ่เนาะพี่ขาแท็กซี่ว่าไหมคะอกุยแท็กซี่อาราชีอารุเนาะว่างครับว่างครับ ว่างครับว่างอะไรครับค่ะเมียเนาะจะไปไหนล่ะครับจะไปไหนล่ะครับจะไปไหนล่ะครับเนาะจะไปไหนเปตัวมาเลยเปตัวมันลู้เลยเนาะครับค่ะเมียเนาะจะไปไหนล่ะครับเปตัวมันลู้เลยเบียะอ๋อเนาะอ๋อจะไปโรงพยาบาลอ๋อจะไปโรงพยาบาลค่ะอ๋อจะไปโรงพยาบาลค่ะ อ๋อสุราอ๋อเวบบ์เนาะจะไปตัวเมล์โงบานสุราเซียงก่อเนาะโรงพยาบานกูอ่ะพี่สงการจารอลงพยาบาลลูกขอเน๊ดาวูอดูเก้าขอหนักการจารอลรงบาลลูกขอเลยเนาะเซียงกู่อนเนาะจะไปตัวเมตัวมันลุโงบานเซียงก่อนเนาะอ๋อจะไปลรงบานค่ะเซียงตัวมันลุก่อนเนาะค่ะไปส่งให้หน่อยไปส่งให้หน่อยนะคะ ไปส่งให้หน่อยนะคะไปตัวเด๋ส่งปู่เด๋ไปส่งส่วนตัวปู่ปีบาตมูลไล่ปู่ปีบาให้หน่อยปีบาให้หน่อยสวต้องแข่งในสกลงปีบาอะะ่าลเนาะหน้าขาสวนนอชิอนะ่าลเนาะไปส่งให้หน่อยนะคะไปส่งให้หน่อยนะคะไล่ปู่ปีบาตัวปู่ปีบาอะะ่าลูเนาะได้ครับ <chau> ได้ครับได้ครับ ได้ย่าเด้ครับคัมยเนาะขึ้นรถได้เลยครับขึ้นรถได้เลยครับ,ข,รรบขึ้นเด็ดเด,ดเนาะรถสุรากา ได้ยาเดะเลยโซดาได้เลยโซดาย่าเดะเนาะยาย่าผีะเนาะขึ้นรถได้เลยครับอ่าก้าวหมดได้นลอยาผีเนาะดินเนียมาก้าโกและอัตตาเนทวไปลอยาเดะกูก็ชามะเล็กตะบูและอัตตาเมทัตตะบูสวยรถอัลลุอัตตาเนทวไปลอยาเดะขึ้นรถได้เลยครับขึ้นรถได้เลยครับอัลลุโยลอยาเนาะก้าวหมดได้นลอยาผีธรรมะอัลลุเนาะครับค่ะ ค่าสุดาฮงเกโตโมชิอะหนระือเนาะจะลงที่ไหนครับจะลงที่ไหนครับจะลงที่ไหนครับนะเนาะจะเมลงสุราชีนะนะ่าเนาะจะลงสุราชีเมะที่ไหนสามมาุเปม่ะอะหรเนาะครับแคเมยนะียเนาะจะลงที่ไหนครับจะลงที่ไหนครับปมาณเซมา,าเาลเียนะอะหรเนาะอ๋อไปส่งตา อ๋อไปส่งตามโลเคชันนะคะอ๋อไปส่งตามโลเคชันนะคะอ๋อส่วอ๋อไวปบอกเนาะไปส่งตัวปูปี๋ตามโลเคชันตามโลเคชันสวนโลเคชันสวนโลเคชิงบุกยาเนาะเออออกมาทายรูปสวยโลเคชันลูขอเน่ะไปส่งตามโลเคชันนะคะไปส่งตัวปูเด้ ตามโลเคชันส่ว l โลเคชันอะไรก่อมเนาะย่ามาดูส l โลเคชันอะไรไลปุกบปีบแบว่าเนะา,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 านะโอ้ไปส่งตามโลเคชันนะคะอ,อไนะไรเปล่าเนาะตามโลเคชันนะคะได้ครับได้ครับได้ครับยาเดียบยาถ้าถึงแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะคะถึงแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะถ้าถึงแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะคะ ถ้าถึงแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะคะถ้าถึงแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะคะถ้าเกย์ยุยตะเกย์รู้ถึงเย้าเจ๋แล้วสวัสดีถ้าถึงแล้วก็ส่วนนี้เกย์ยุยเย้าหีเกย์ยุยเย้าหีปอนเนาะช่วยกูหนีวาจีซูพิววิดอปอนเนาะบอกเบียวเดะช่วยบ่อส่วนเราจ e ีซูพิวว er ิเบียวปีวา ถ้าถึงแล้วก็ช่วยบอกด้วยนะคะอาเกยุยเย้าหญิงจีซุบิวิปียวปีหวานน้อยชี่อ๋อเนาะค่ะครับผมครับผมครับผม,บผมสุราย,ยาจารีริตรงในสกัลลงเนาะโฮกเกะขมิ่งอนาะ๋อเนาะถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงสวราย,ย้าเต๋แล้วสวุบ,บีถึงแล้ว ถึงแล้วสยยวยเย้าปี๋เนาะครับสวนเคมยาเนาะถึงแล้วครับถึงแล้วครับเย้าบาบีิยะอะลูเนาะครับอ๋อค่ะอ๋ะอค่ะอ๋อค่ะสุรามเมคลีตรงนในสักกันล้วเนาะอ๋อโฮเกียวบาชิอะลูเนาะอ๋อโฮเกีเยวรุยเลียเนาะค่ารถเท่าไหร่คะค่ารถเท่าไหร่คะค่ารถเท่าไหร่คะ ค่ารถสุราก็ค่ากุญญาเนาะเท่าไรคะเัลลัเลชิเนาะค่ารถเท่าไรคะก็ค่าบัลลัเลชินอเนาะทีเนี่ยมากูราะแต่ไม่ถบุษสุ่ค่ารถอรอาะแ่ปบุญเนาะละแต่ถบุาเอค่ารถเท่าไรคะค่ารถเท่าไรคะกุญญาเนาะหกบาทครับ60บาทครับ หกสิบบาทครับหกสิบสวัสดิ์เสาเสดอบยาเนาะหกสิบาทครับช่องเสดบะบาทขมิครับขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจิสุติมบาเรีขอบคุณนะคะสวัสดิ์จิสุติมบาเรีเนาะชื่ออัลลูมิโญรานะคะครับผมครับผมครับผม ครับผมสวยอยากจะรีตรงในสักกระလုံးเนาะห่มแก่ข мя ห่มแก่อะไรปุ๊บเซียนอยู่เนาะ